กลับมาเรื่องตีรันฟันแทงในบ้านเรา
ใช่ค่ะ สมรภูมิรบแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร
สมรภูมิรบมันอยู่แถวแถวแยกดินแดง
ใช่ค่ะ
ติดกับแยกดินแดงก็คือแฟลตดินแดง
โอ้ยเต็มเต็มเลยอ่ะ
ชุมชนแฟลตดินแดงนี่มีคนอยู่เป็นหมื่นนะ
ใช่แล้วเยอะมากนะคะ
ทั้งประชากรตามทะเบียนและประชากรแฝง
ซึ่งรวมๆแล้วเยอะ
รวมแล้วเนี่ยชุมชนดินแดงคนเป็นหมื่นนะ
ใช่ค่ะ เยอะมากอ่ะ
ทีนี้ม็อบกับตำรวจคอฟอไปรบกันแถวๆนั้นและกระจายพื้นที่การสู้รบ
ทุกเย็น
ออกไปโดยรอบ
ขยายไงขยายพื้นที่
ด้านหนึ่งกินถึงราชปรารภประตูน้ำ
ใช่ค่ะ
อีกด้านหนึ่ง ถึงหัวถนนราชวิถีแถวๆอนุสาวรีย์ชัย
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งเลาะไปตามถนน สามเหลี่ยมดินแดง
ประชาสงเคราะห์ป่ะเออ
ไปถึงแยก แยกโบสถ์แยกโบสถ์แม่พระ
ประชาสงเคราะห์ ย่าโบสถ์แม่พระอืม
อีกด้านหนึ่งกระจายเข้ามิตรไมตรี
โอ้โห แล้วนั้นก็ชุมชนนะ
อีกด้านหนึ่ง ตำรวจคฟก็ไล่ตีไล่จับไล่ล่าม็อบเข้าไปตามตอกซอกซอยเข้าไปตามใต้ถุนของ
อืม
ของแฟลตต่างๆด้วยจำนวนแฟลตที่มากมายมหาศาล ตรงดินแดงมันจึงมี มันจึงมีซอยย่อยถนนย่อยเชื่อมต่อกันโอ้โหผมว่าไม่ต่ำกว่า
เยอะ
สี่ห้าสิบ ซอย สี่ห้าสิบ แยกนะ
ยิบย่อยอ่ะพูดถึงอะซอยมันจะยิบย่อยมากเข้าทะลุตอกตรงนู้นตรงนี้
ยิบย่อยอ่ะ มันเป็นมันเป็นชัยภูมิที่ม็อบถ้าจะหนีตำรวจคฟดีที่สุดเลยหนีเข้าไปในดงแฟลตนี่แหละ
คือพอผ่านเข้าไปแล้วกระจายไปตรงไหนจับยากอ่ะ
มันไม่ตัน
อืม
ถ้ารู้ทางมันไม่ตันมันทะลุออกได้หลายทาง
ไม่ตัน ใช่มันไปได้เยอะมาก อืม
ทีนี้ตำรวจคฟถ้าตามไปตีในนั้นมันก็กระทบคือตามตีเฉยๆมันไม่เป็นไรหรอกไอ้ประธานโทษใช้คำว่าตามตีไปเดี๋ยวจะมีปัญหา
ชุมชนไง ชุมชนนะ ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ
ตามจับกลุ่ม ตามจับกลุ่ม
ใช่ตามจับกุม
เข้าไปในตอกซอกซอยในดงแฟลตนะนะ
มันกระทบอ่ะ
แล้วก็มีการยิงกระสุนยางมีการยิงแก๊สน้ำตา
ชาวบ้านไงชุมชนเขาอยู่อ่ะ
โอ้โห มันก็กระทบสิ
ใช่ นี่ก็เรื่องสำคัญเนาะ
มันก็กระทบนะ กระทบไปกระทบมากระทบไปกระทบมา
อืม
ตำรวจคฟ กระทบกับม็อบใช่ไหมไปไปมามาตำรวจคฟ
ไปกระทบกับชาวบ้านอ่ะ
กับชาวแฟลตดินแดงก็กระทบกัน
ใช่
และและไปไปมามาชาวแฟลตดินแดงบางส่วนกับกับกับม็อบก็กระทบกัน
อืม ไหลเศร้าไหลเศร้า
มัน มันไหลเศร้านี่พูดอย่างแฟร์ๆนะ
ค่ะไหลเศร้าไหลเศร้ากันเหลือเกิน
กระทั่งเมื่อวันที่ เมื่อวันเสาร์ใช่ไหม
เสาร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด
เมื่อวันเสาร์อยู่ๆสังคมก็ได้เห็นป้าย
ค่ะ
ถกชักขึ้น
อืม
บนตึกของแฟลตดินแดง
ค่ะหน้าแฟลตอืม
ขณะเดียวกัน บางป้ายก็ถูกผูกไว้ริมรั้วของแฟลตดินแดง
ใช่ค่ะ
ไปดูกันสักนิดสิครับว่าเขาขึ้นข้อความอะไร
นี่นี่อันนี้บนแฟลตเลยบนแฟลตเลยเห็นไหม
เขาขึ้นข้อความอะไรครับ
นี่เลย เรามีเด็กคนชราผู้ป่วยโปรดช่วยคืนความสงบ ให้พวกเราด้วย
ให้พวกเราด้วย
อืม
จริงๆนะป้ายเนี้ย ทางร้องขอไปที่ตำรวจคอฟอ ในการไล่ล่าบรรดาม็อบทั้งหลายที่เตลิดเข้าไปในดงแฟลตอย่าใช้แก๊สน้ำตาอย่าใช้กระสุนยาง
คืออย่ายิงอะไรเข้ามาเลยอ่ะมันเสี่ยง
ขณะเดียวกันก็มี มีท่าทีในการวิงวอนม็อบให้ไปรบกัน <laughs> ที่อื่นด้วยนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนที่ลบได้ไหมอืม
แต่คราวนี้แต่คราวนี้ นอกจากบนตึก ริมรั้ว ริมกำแพงด้านหน้าของแฟลตก็ไปผูกป้ายอันนี้ไว้ด้วยไปดูฮะ ไปดูฮะ เอาละครับแต่คราวนี้อยากให้ดูที่เราวงที่เราวงแดงๆเอาไว้
นี่ ในวงกลม ใช่ค่ะ
ที่เราวงแดงๆเอาไว้
ไอ้ลงชื่อคณะกรรมการแฟดหนึ่งถึงสิบเจ็ดดินแดงไม่เท่าไหร่แต่มีและและที่เราวงเล็บไว้เนี่ยแหละและกลุ่มเรารักเออดิศรและมีรูปหัวใจด้วยชื่อเออยู่ในหัวใจสีแดง
คือคือคือป้ายเหล่านี้ ถ้าระบุ ชื่อเจ้าของป้ายว่าเป็นคณะกรรมการแฟลตนั้นแฟลตนี้มันก็พอทำเนานะ
ไม่เป็นไร อ่ะเข้าใจได้ว่าคนชาวแฟดเนี่ยแหละเขาเรียกร้องมา
แต่มันมีคำต่อท้ายและกลุ่มเรารักอดิศรเออดิศร
รักเออดิศรนี่ไง
มันก็เป็นเรื่องสิ
ใช่แล้วมันก็ต้องไปขยายความต่อแล้วเออดิศรเป็นใครอืม
มันก็เป็นเรื่องทันทีมันก็เป็นเรื่องทันที จากวันที่ยี่สิบเอ็ดขยับมาวันที่ยี่สิบสองก็คือวันอาทิตย์ก็คือเมื่อวาน ก็มีกรรมการแฟลตดินแดงคนหนึ่ง
ค่ะ
คนหนึ่งนะ
ค่ะ
แสดงตัวเลยผมนี่แหละเป็นหนึ่งในกรรมการแฟลตดินแดง
อืม อืม
ผมไม่รู้เรื่องคุณไปขึ้นป้ายอะไร
ค่ะ
และที่ผมรับไม่ได้ก็คือคุณอ้างชื่อกรรมการแฟลตดินแดงและคุณก็ต่อท้ายว่า
อืม
และกลุ่ม
เรารักเออดิศร
เรารักเอ อดิศรมันแปลว่าอะไรอย่าเอาการเมืองมายุ่ง
เออ มาแอบอ้างอืม
กรรมการ แฟลตดินแดงคนนั้นนะถึงขั้นไลฟ์สดเลย
อืม
ไลฟ์สดเลย
ใช่ค่ะสาธยายเลยสาธยายเลย
ไลฟ์สด บรรยายเลย
อืม
อะไรต่อมีอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับไลฟ์สดเลย
อืม
ก็ก็ก็เรายังกำลังตรวจสอบชื่อของกรรมการ แฟลตดินแดงคนนี้อยู่
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ก็ก็ทีนี้เขาไลฟ์สดใน Facebook ของเขาเองใช่ไหมครับ
ใช่แล้วใช่แล้วของเขาเองค่ะอืม
เขาเขาใช้ชื่อเพจว่าอะไรนะครับ
อืม
อ่ะไม่เป็นไรผมเนี่ยไม่เป็นไรอยู่แล้วล่ะแต่ในขณะเดียวกันใน
ค่ะ อืม
Facebook ของกรรมการแฟลตดินแดงท่านนี้ก็ได้ก็ได้โพสต์ภาพของเออดิศร
อ๋อ ค่ะ
ได้โพสต์ภาพเอาภาพของเออดิศรขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
เอาภาพของเออดิศรขึ้นนะครับ เรื่องของเรื่องนะกรรมการแฟลตดินแดงคนนี้บอกว่าเฮ้ยคุณอ้างชื่อกรรมการแฟลตได้ไงผมไม่รู้เรื่องคุณบอกกล่าวกันทั่วถึงหรือยังผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ่า ใช่ อืม อืม
อย่างที่สองก็คือเฮ้ยคุณเอาการเมืองมายุ่งกับแฟลตดินแดงได้ไง
อืม
เออดิศรก็คืออดีตผู้สมัครสส
ค่ะ
ของพรรคอนาคตใหม่
ใช่แล้วมีรูปถ่ายมีอะไรหลักฐานชัดเจนด้วยนะคะ
เอเป็นชื่อเล่นอดิศรคือชื่อจริง
ชื่อจริงคืออดิศรโพอ่าน
นามสกุลก็คือ โพอาน
ใช่แล้ว
เป็นลูกชายของธนงโพอานอดีตผู้นำแรงงาน
ธนงโพอ่านอดีตผู้นำแรงงาน ใช่ค่ะ
กรรมการแฟลตคนนี้ที่ไลฟ์สดที่ออกมาติติงนะ
เขาชื่อพักชัยอ่ะพักชัยมุลิกาอืม
โอเค โอเค
อืม
กรรมการแฟลตดินแดง ท่านนี้นั้นนะครับ เอาโพสต์ของเออดิศร เอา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 ภาพของเออดิศรมาโพสต์แล้วก็ชี้ให้ดูเลยเห็นไหม
นี่ไงเขาอยู่กับพรรคอนาคตใหม่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
เขาอยู่กับพรรคอนาคตใหม่วันนี้วันนี้อยู่กับก้าวไกล
เออ
วันนี้อยู่กับก้าวไกล
ค่ะ
เอ๊ะ เอานักการเมืองมายุ่งได้ไงอ่ะ
อืม
เอานักการเมืองมายุ่งได้ไง
ค่ะ
เอาละครับ
ตัวเขาบอกเขาเป็นคณะกรรมการแฟลตดินแดงหนึ่งถึงยี่สิบด้วยเหมือนกันเพราะนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เรื่อง
โอเค เขาบอกเขาเขาไม่รู้เรื่องเลย
อืม เขาก็เป็นคณะกรรมการแฟลตด้วยนะแต่ทำไมเขาไม่ถึงรู้ไม่รู้เรื่องไอ้เรื่องป้ายแบบนี้อืม
เอาละครับ สงครามสีมันจะเกิดขึ้นที่แฟลตดินแดงหรือเปล่าเนี่ยมันสีอะไรกับสีอะไรผมก็ไม่ทราบ
นั่นสิ ค่ะ
ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่
คุณประสงค์หอมสนั่นค่ะกรรมการชุมชนนะคะดินแดงค่ะเราไปคุยคนในพื้นที่เลยละกันว่าตกลงไอ้ป้ายเนี่ยมันยังไงกันแน่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะต่อสายไปที่คุณประสงค์ค่ะคุณประสงค์หอมสนั่นนะคะเป็นกรรมการของชุมชนดินแดงแห่งนี้ด้วยนะคะ ว่าเหตุผลของการขึ้นป้ายคืออะไรอย่างไรก็ต้องไปฟังกันชัดๆเหมือนกันอ่ะไปกันที่คุณประสงค์เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณประสงค์คะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมประสงค์หอมสนั่นครับซึ่งเป็นตัวแทน
ครับ
เป็นเป็นผู้แทนของชาวชุมชนแฟลตดินแดงนะครับที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวชุมชนดินแดงมากๆเลยว่า
ครับ ครับ
การสลายการชุมนุมของคอฟ
ครับ
ค่ะ
ครับครับทีนี้ทีนี้ขอเรียนถามประเด็นพื้นฐานสักนิดหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
การขึ้นป้ายเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
ในป้ายนั้นอ้างชื่อคณะกรรมการแฟลตหมายเลขเท่าไหร่ถึงหมายเลขเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
เป็นการขึ้นป้ายโดยผ่านมติของกรรมการแฟลตดินแดงกันแล้วหรือยังหรือแค่กรรมการบางคนบางกลุ่มเท่านั้นเอง
บางส่วน อืม
อ่าอันนี้ขอเรียนชี้แจงเลยนะครับว่าคณะกรรมการชุมชนแฟลตของเรา ต่างคนต่างทำงานครับ
ต่างคนต่างทำงานคณะกรรมการแฟลต
ใช่ครับคือมีการร้องเรียนคือหนึ่งคณะกรรมการชุมชนของเราทั้งมีทั้งหมดสิบห้าท่าน
ค่ะ ค่ะ
แต่มีตำแหน่งจริงๆแปดท่าน
ครับ
อืม
นะครับทีนี้แปดท่านที่มีตำแหน่งเนี่ยบางท่านก็ทำงานบางท่านก็ไม่ได้ทำงาน
ครับ
บางท่านดูแลในส่วนของเขาที่เขาอยู่แต่ผมดูแลตั้งแต่แปดหนึ่งถึงแปดเจ็ดผมก็คือนายประสงค์หอมสนั่นที่เป็นตัวแทนคณะกรรมการชุมชนดินแดง
ครับ โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
มาจากที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
โอเค
อ่ามาจากการเลือกตั้งอืม
โอเคถามกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคนที่เขาไลฟ์สดๆแล้วก็โพสต์อะไรต่อมีอะไรใน
ครับผม
Facebook ของเขาเองที่เขาใช้ชื่อบัญชี Facebook ว่า
พักชัย
พักชัยนี่ทราบไหมครับว่าใครฮะ
เขาเป็นกรรมการด้วยไหม
เออไอ้ตรงที่
อืม
ไหนนะครับ
ค่ะเขาเป็นใครแล้วเขาเป็นกรรมการด้วยไหมคะอืม
ไม่ใช่ ที่
ที่เขาไลฟ์ Facebook นะฮะ
ที่ที่มีคัดค้านนั่นแหละครับใช่ไหมครับ
ที่คัดค้านใช่ใช่ใช่
ใช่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 ที่
นั่นเขาเป็นกรรมการด้วยผมถึงบอกไงครับที่เมื่อกี้ผมเรียนชี้แจงไปแล้วว่าคณะกรรมการบางท่านทำงานบางท่านไม่ทำงานบางท่านทำงานเพื่อ เขาเป็นทีมงานของพรรคการเมือง ถูกไหมครับไอ้ที่ว่าไอ้สงครามสีแฟลตที่แฟลตดินแดงมันเป็นไปไม่ได้ครับ
เดี๋ยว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 ใจเย็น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 คุณประสงค์
คณะกรรมการบางท่านมีครับเป็น ที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
คุณพักชัยอืม
คนที่ไลฟ์สด บน Facebook กันนะครับเมื่อวานแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่โตที่เขาใช้ชื่อบัญชี Facebook ว่าพักชัยคนนี้เป็นกรรมการแฟลตคนหนึ่งเป็นหนึ่งในสิบห้าหรือหรือหนึ่งในแปดฮะ
เป็นหนึ่งในสิบเป็นหนึ่งในแปดครับก็เป็นเลขาประธานชุมชนครับคนนี้
หนึ่งในแปด
อ๋อเป็นเลขาเป็นเลขา
อืม
ประธานชุมชนเลยครับ
ประธานชุมชน เป็นเลขาประธาน
อืม
แต่เขาไม่ค่อยได้ทำงานในชุมชนเท่าไหร่
ชุมชน อ่ะแล้วเวลาจะประชุมแล้วเวลาจะประชุมขึ้นป้ายซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเป็นจุดยืนของชาวแฟลตเนี่ยเ
เขา คือจริงๆ
เลขา
เขามาประชุมด้วยหรือเปล่า
อ่าครับขอโทษครับ คือไอ้เรื่องตรงเนี้ยผมอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นะครับการทำงานของคณะกรรมการชุมชนถ้าสมประโยชน์ของใครคนนั้นทำผมเคยไปหาที่ปรึกษามาหลายที่แล้วครับมันเดือดร้อนมาตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาที่จะขอขึ้นป้ายทีนี้
ฮะ
มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาแนะนำมาเพราะว่าผมเป็นชาวชุมชนดินแดงไม่ไม่มี power เป็นกรรมการชุมชนนี่ก็ไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรเลยดูแลชุมชนตั้งแต่หนึ่งถึงแปดสิบเจ็ดผมก็เลยไปปรึกษาแต่ละพรรคการเมืองต่างๆแล้ว
ค่ะ
ทุกพรรคทุกนั่นปฏิเสธหมด
หมายถึงทวนอีกครั้งคุณประสงค์ได้วิ่งไปคุยกับพรรคการเมืองหลายพรรคมากๆเลยให้มาช่วยแฟลตดินแดงหน่อยให้มาช่วยแฟลตดินแดงหน่อย
นะครับ ใช่ครับผม ใช่ครับช่วยที่
อืม
ไปคุยกันมาหลายพรรคระบุเลยระบุเลยไปคุยกับพรรคไหนมาบ้างฮะ
แผ่นดินแดงหน่อยเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เป็น
เออพรรคไหนบ้าง
พรรคเพื่อไทย
เพื่อไทย
เพื่อไทยก็คุย
พรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์
คปชร
พลังประชารัฐอืม
อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ห้า
อืม
เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลสามพรรคเนี่ยครับที่มาเสนอตัวช่วยเหลือทางดินแดง
ห้า เขาเสนอตัวจะช่วยชาวแฟลตดินแดงแล้วทำไมบอกว่าวิ่งไปหารือแล้วเขาไม่ช่วย
ถูกไหมครับ คือเขาส่วนมากจะมีเสนอตัวมาช่วย ฉีดยาฆ่าเชื้อมานู่นมานี่ตลอดครับ
อ๋อมาทำกิจกรรมในพื้นที่ใช่ไหมคะ
มาทำกิจกรรมอะไรของเขานี่แหละ
ค่ะแต่พอไปขอเรื่องนี้เป็นไงคะอืม
คือทางชุมชนดินแดงไม่ไม่ปฏิเสธครับถ้าคุณมาช่วยอะไรพวกนี้
อืม
โอเค
แต่เวลาทางชุมชนดินแดงเดือดร้อนคุณทำไมไม่รับเรื่องพวกนี้ไปด้วย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เราเราไปวิ่งขอให้พรรคร่วมรัฐบาลเขาช่วยเรื่องอะไรช่วยอย่างไรครับต่อกรณีที่เกิดขึ้นไปขอให้เขาช่วยอะไรฮะ
อืม
ผมอยากให้เขาช่วยเกี่ยวกับเนี่ยครับการชุมนุมเนี่ยครับมันมีปัญหาแก้ง่ายง่ายมากเลยครับถ้าพรรคร่วมรัฐบาลร่วมใจกัน
ฮะ แก้อย่างไรครับ
คือหนึ่งในชุมชนดินแดงที่ผ่านมาสี่ปีหลังมาเนี่ย
ฮะ
มักจะเกิดเหตุการณ์ตลอด
อ๋อฮะฮะฮะเราขอให้เขาช่วยยังไงฮะ
ท่านนายกรัฐมนตรีอยู่
เราขอให้เขาช่วยยังไงฮะ
นะครับ คืออยากอยากให้เขาช่วยจัดดูแลในชุมชนเกี่ยวกับสถานภาพของชุมชนคนติดโควิดอะไรพวกนี้เขามาได้แค่ฆ่าเชื้อครับ
โอ้ครับเข้ามาได้แค่ฆ่าเชื้อแต่อย่าจะให้เข้ามาช่วยคนติดโควิด
เราก็มี ใช่ครับ
ช่วยรับไปรักษาช่วยหาโรงพยาบาลช่วยหาศูนย์พักคอยอะไรประมาณนั้นแต่คราวนี้เชื่อมโยงมาที่เรื่องที่เขาตีกันแถวๆแยกดินแดงระหว่างม็อบกับตำรวจคฟเรื่องนี้นะฮะเรื่องนี้เราขอให้พรรคร่วมรัฐบาลเขาช่วยอย่างไรครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับ คืออยากให้ช่วยไปเจรจากับทางรัฐบาลนะครับว่า ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าไอ้ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ของท่านที่ท่านตั้งกั้นไว้เนี่ย มันมันมันเป็นเป็นจุดล่อแหลมมันเป็นจุดท้าทายของ กลุ่มชุมนุมที่เขาจะมาชุมนุม แล้วทีนี้ใต้อาคารแฟลตทุกแฟลตนะครับตั้งแต่แฟลตหนึ่งยันแฟลตแปด มันมีใต้อาคารนะครับมันโล่งไม่ค้าขายของขายอะไรผู้กลุ่มผู้ชุมนุมหนีแก๊สน้ำตาก็เข้ามาในใต้ถุนแฟลตเข้ามาใต้อาคารแฟลต
ครับ ครับ
แก๊สน้ำตาก็ตามมาทีนี้มันขึ้นครับแก๊สควันแก๊สน้ำตากระสุนยางมันมาพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเขาก็
ครับ ครับ
นั่นมา เขาก็ร้องเรียนตอนนี้ผมมีสามร้อยสี่ร้อยรายชื่อแล้วพรุ่งนี้นะครับผมจะไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาล
โอเค โอเคโอเคสรุปอย่างนี้ครับคุณสนั่นไอ้คุณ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 ประสงค์
อืม ประสงค์
เราวิ่งไปขอให้พรรคร่วมรัฐบาลไล่กันตั้งแต่ประชาธิปัตย์พลังประชารัฐและรวมถึงฝ่ายค้านก็คือเพื่อไทยนะฮะ
เพื่อไทยด้วย
ใช่ครับ
ช่วยไปคุยกับรัฐบาลช่วยไปคุยกับตำรวจหน่อยอย่าตั้งตู้คอนเทนเนอร์ตรงนั้นเพราะมันท้าทายจิโกจิโกเห็นตู้คอนเทนเนอร์
ครับ ถูกห้องครับถูกต้อง
มันล่อแหลม
ก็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 ภาษาจิโกมันก็ก็ก็มันอยากจะท้าพิสูจน์ประมาณนั้น
ใช่ครับ
ไม่ตั้งได้ไหมอย่างที่สองก็คือว่าถ้า จะไล่จับ ม็อบเข้ามาในดงของแฟลตเนี่ยอย่าใช้กระสุนยางอย่าใช้แก๊สน้ำตาได้ไหมเพราะว่ามันกระทบกับชาวแฟลตเราขอสองข้อนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เขาช่วยไม่ได้เลยเหรอฮะประชาธิปัตย์พลังประชารัฐช่วยไม่ได้เหรอ
คือจริงไอ้ช่วยเรื่องช่วยนะช่วยได้นะครับ คือตั้งแต่ ที่ผ่านมานะครับผมอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะครับจากใจของคนดินแดง
ห้า ห้า
นะครับเขาบอกว่าถ้านายกย้ายตรงนั้นย้ายบ้านออกจากรอหนึ่งพันหนึ่งรออได้ ปัญหานี้ไม่เกิดแน่นอนครับ เพราะมันเป็นการท้าทายไงครับท่านอยู่ตรงนี้อยู่ในค่ายทหาร
อ่ะ โอเค
อืม
โอเค
ขนาดอยู่ในค่ายทหารท่านยังตั้งตู้ตู้คอนเทนเนอร์ตรง ไอ้
ดินแดง
มหาวิทยาลัยจัดการจัดวิทยาการจัดการของมหิดลเลย
โอเค
ทำไมท่านไม่ไปตั้งรั้วสร้างรั้วใหม่รอหนึ่งพันหนึ่งด้วยตู้คอนเทนเนอร์ไปเลย
โอเค โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจทีนี้ทีนี้พรรคการเมืองเขาก็ ผมเข้าใจว่าเขาคงไม่รู้จะช่วยได้อย่างไรนะโอเค
อืม
นี่คือที่มาของการที่ตัดสินใจอ่ะขึ้นป้ายกันเองเลยถูกไหมฮะ
เอาขึ้นไปกันเองนี่คือผมไปขอความร่วมมือกับผู้ที่มีวุฒิภาวะมีอำนาจที่เขามีเงินทุนมี power มีนักกฎหมายผมปรึกษาหมดนะครับก่อนที่ผมจะทำอะไรแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะต้องเขียนชื่ออย่างนี้ลงไปแล้วผมไม่ ผมไม่ฝักใฝ่การเมืองอยู่แล้ว
โอเคมาถึงประเด็นนี้ก็ดีมาถึงประเด็นนี้ก็ดีก็คือว่าไอ้ขึ้นป้ายก็ขึ้นกันไปเธอจากใจของชาวแฟลตที่ถูกกระทบ
หมายถึงสสเออืม อืม
แต่ทำไมต้องห้อยท้ายและกลุ่มเรารักเออดิศรมันมาได้ไงอ่ะ
อันนี้
อืม
ผมก็ว่าเขาอยู่ครับผมก็บอกทำไมพี่ขึ้นป้ายพี่มาหาผม ว่าพี่จะทำไว้นิ้วให้ผมแต่พี่ไม่ได้บอกว่าพี่จะมีชื่อของพี่ด้วย
อ๋อเขาทำป้ายให้
อ๋อแสดงว่าแสดงว่าสุดท้ายเลยก็วิ่งไปหารือคนของพรรคก้าวไกลใช่ไหมเอ
ถูกไหมครับ
คือคุณเอ๋คนนี้ใช่ไหมเป็นคนทำป้ายไวนิลให้
อดิศรเนี่ย ไปหารือกับคนของพรรคก้าวไกลเขาบอกเขาก็จะช่วยเคลื่อนไหวให้แล้วก็อีกหนึ่งคำแนะนำก็คือขึ้นป้ายแต่คราวนี้ดันใส่ชื่อตัวเองท้ายป้ายต่อท้ายกรรมการแฟลตเข้าไปด้วยถูกต้องไหมฮะ
แต่ อ่าไอ้ตรงนี้ไอ้เรื่องอันนี้ผมขอค้านนิดนึงผมขอนั่นเพราะว่าจริงๆแล้วใช่ครับคุณเอ๋อดิศรอดีตผู้สมัครสสเขตดินแดงห้วยขวาง แล้วก็เป็นสสพูดง่ายสสสอบตกใช่ไหมครับ
ใช่
แต่ทีนี้เขาก็มาช่วยเหลือชุมชนมาช่วยแล้วก็โควิดติดมาเนี่ยเขามาช่วยแจกยาแจกอะไร ผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นผมก็ไม่ได้ลงไปคุกคีกับพวกการเมืองนักการเมืองพรรคไหนจะมาผมก็อยู่บนบ้านของผม
อ้าวอ้าว
ดูข่าวดูแล้วข้อมูลใครมาร้องเรียนโทรศัพท์มาผมมาผมก็จด
อืม
โอเคโอเคโอเคเอาให้ตรงประเด็นเลยคุณ
ไว้
อ่ะ
ประสงค์เอาให้ตรงประเด็นก็คือว่าป้ายนี้ใครทำให้ป้ายนี้ใครทำให้
ป้ายเนี้ย
ป้ายนี้มีผมกับผู้ผู้ใหญ่ใจดีทำมาครับ
ผู้ใหญ่ใจดีนะก็คือกลุ่มของเออดิศรใช่ไหม
ใช่ครับเขาบอกว่าเขาเป็นกลุ่มอิสระเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรรคก้าวไกล
อ้าวแล้ว
ผมถึงนั่นครับแล้วผมบอกว่าพี่ถ้าทำป้ายมาเนี่ยแล้วมีชื่ออย่างนี้ไม่ได้
หมายถึงว่าตอนที่เขาจะใส่ชื่อเขาเข้าไปท้ายป้ายเราเราไม่รู้มาก่อนเลยฮะ
ใช่ถูกต้องครับอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เพราะเขาเป็นคนทำให้ใช่ไหมเขาทำให้
เขาทำมาให้
เออแล้วอยู่ๆมามีชื่อติ่งโดยไม่บอกเราก่อน
มาให้ติดเพราะว่าผมขอไปขอความร่วมมือเพราะว่าเขามีวุฒิภาวะพอเขามี
อืม
เอ่อการเงินที่ที่คล่องตัว มากกว่าที่ผมจะทำกันเอง
โอเค
อืม
โอเคเขาเป็นคนแถวนั้นด้วยหรือเปล่าเออดิศรเนี่ย
อันนี้ผมไม่ทราบครับ คือผมไม่ได้รู้จักกันในนามส่วนตัวเพียงแต่ว่าผู้ใหญ่แนะนำมาว่าเออในเมื่อคุณไปหาตรงนี้ไม่ได้ลองลองไปถามคนนี้ดู
ผู้ใหญ่แนะนำมานี่ เป็นใครฮะบอกบอกได้ไหมฮะ
เออที่ผู้ใหญ่ที่แนะนำมาเหรอครับเป็นผู้ใหญ่
แนะนำให้ไปคุยกับเอเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่ที่เขา เอ่อรับราชการอยู่อะครับ
อ๋อฮ่าฮ่าแนะนำให้ไปคุย
อ่า
เขารับราชการอยู่เขาเป็นเขาแนะนำว่าให้ผมไปลองลองปรึกษาคนนี้ดู
กับเอ อ๋อ
เพราะว่าเขาเมื่อก่อนเขายอม ผู้ใหญ่คนนี้ยังบอกเลยครับว่าใช่เมื่อก่อนเขาสมัครที่นี่ผมก็ได้ยินได้ข่าวได้ยินชื่อตอนเลือกตั้งอยู่
โอเคโอเคโอเค
อืมเคยสมัครสสแต่สอบ
แต่หลัง
สรุป
ตกอืม
จากนั้นผมก็ไม่ได้ไม่รู้จักไม่อะไรเลยทีนี้ผู้ใหญ่ผมไปปรึกษาหลายๆฝ่ายมาแล้ว
ครับ โอเค โอเคโอเค
พอดีผู้ใหญ่คนนี้ผมติดต่อ
ข้าราชการ สรุปก็คือข้าราชการผู้ใหญ่ท่านนั้นก็แนะนำว่าไปคุยกับเออดิศรไป
ใช่ครับให้ไปคุยกัน
คุยกับกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมือง
คือผมไม่ได้เห็นหน้านะครับเพิ่งเห็นหน้าวันที่ติดป้าย
มันต้องใช้การเมืองเข้าไปกดดันใช่ไหมครับ
วันผมเพิ่งเห็นหน้าคุณเอ๋อดิศรวันที่เอาป้ายมาติดเมื่อวันเสาร์
อ๋อเหรอ
ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนถูกไหม
ถูกต้องครับ
เออแล้วเขารับปากไปทำป้ายแล้วก็มาเห็นป้ายตรงนั้นแล้วตอนแรกที่เห็นป้ายและมีชื่อกลุ่มเรารักเอ๋ตรงนั้นเราได้ได้ท้วงติงตั้งแต่แรกที่เห็นป้ายเลยไหมคะ
ก็บอกครับแต่เขาบอกว่าพี่ไม่ต้องกังวลผมติดป้ายในนามอิสระมันไม่มีชื่อพรรคติด
อ๋อ อ๋อเอ๋เขาบอกว่าเขาเป็นในนามอิสระอืม
ผมก็บอกผมเข้าใจ แต่เขาบอกว่าเขาเป็นกลุ่มอิสระของเขาที่คอยจัดหายาคอยช่วยเหลือชาวชุมชนดินแดงเกี่ยวกับเรื่องยาโควิดแค่คนไหนป่วยติดโควิดมาเอายา
อืม
นั่นได้อะไรได้ผมก็ในเมื่อเขาเสนอมา ใช่ไหมครับเราก็รับไว้แต่เราไม่ไอ้เรื่องที่มีชื่อมีอะไรเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆ
โอเค
อืม
โอเคป้ายปลดออกหมดแล้วหรือยังฮะเนี่ย
ยังครับคือการเคหะ มาห้ามไม่ให้ติดบนแฟลตทั้งๆที่เจ้าของห้องเขาอนุญาต
อืม
นะครับแต่ว่าคือตอนนี้เรายังติดอยู่ตั้งแต่แฟลตหนึ่งหรือแฟลตสี่มีอยู่สี่ป้ายยังติดอยู่แต่ติดติดอยู่ริมกำแพง
โอเค โอเค โอเค
ติด
โอเค
ข้างล่างครับ
ข้างล่าง อืมติดข้างล่าง
ติดข้างล่าง
แน่แบบนะครับ
ไม่ได้ติดบนตึก
ไม่ได้คือเมื่อก่อนวันเสาร์ติดบนตึกครับ
โอเค
อืมแต่ปลดลงมาแล้วอืม
ที่จะไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบนะครับขอร้องให้ตำรวจปรับยุทธวิธีในการรับมือม็อบสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะย้ายสมรภูมิรบเนี่ยให้ไกลๆแฟลตดินแดงเนี่ย เออดิศรเขาตามไปช่วยตามไปประสานให้ด้วยหรือเปล่า
ไม่ครับผมจะไปคนเดียวครับวันพรุ่งวันพรุ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องแค่ ม็อบที่ดินแดงนะครับมันมีหลายเรื่อง
มันมีหลายเรื่องที่จะให้เขาช่วย
เพราะผมกำลังร่างหนังสืออยู่
อ๋อครับครับครับนอก
อืม
มันมันไม่ใช่มีเรื่องแค่ม็อบชุมชนสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
เหนือจาก จะมีเรื่องของผู้ป่วยโควิดด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีเรื่องอะไรอ่ะหลายเรื่องมาก
โอเคโอเคได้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 เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอ่อ
ค่ะเรื่องเกี่ยวกับชุมชน
เออดิศรเขาขอโทษสักคำไหมเนี่ย
เขาก็โทรมาเมื่อคืนครับตอนทุ่มกว่าๆก่อนที่ทางรายการคุณคุณอัญชลีจะไลน์มาหาผม
อืม อืม
อืม
เขาก็โทรมาขอโทษว่าขอโทษที่เรามีชื่ออะไรตรงนั้นเดี๋ยวไม่พอใจเดี๋ยวเขาจะตัดออกเลย
อืม อืม อืม
วันนี้เขาจะให้ทีมให้ลูกน้องเขาเลยมาตัด
อืม อืม
กลุ่มของเขาออก
หมายถึงว่าวันนี้วันนี้
แล้วทางคณะกรรมการชุมชน
วันนี้
เขาจะไปลบชื่อกลุ่มของเขาใช่ไหมครับ
บางท่านก็ไม่พอใจไงครับ เขาจะให้คนของเขามันจะมาเอาที่ตรงนี้ออก
เอาป้าเอา
ครับ
ก็เหมือนกับที่
อืม
โทษนะครับก็เหมือนกับที่คณะกรรมการชุมชนบางท่านที่มาค้านอ่ะ
โอเค
ค่ะก็คือจะเอา
โอเค
เราก็ตัดให้แล้ว
ชื่อกลุ่มนี้ออกละจะได้จบอืม
โอเคโอเค ถามกันจริงๆนะครับในกลุ่มคณะกรรมการ ชุมชนดินแดงในกลุ่มคณะกรรมการแฟลตดินแดงเนี่ย ก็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 มีขั้วการเมืองมีสงครามสีกันอยู่ในทีด้วยใช่ไหมครับถามกันตรงๆมีสักกี่สีมีสักกี่ขั้ว
ใช่ครับถูกต้อง คณะกรรมการชุมชนแต่ละท่านมีขั้วการเมืองอยู่ในใจอยู่แล้วครับ
ในในในกรรมการชุมชนในกรรมการแฟลตนี่แบ่งเป็นกี่ขั้วแบ่งเป็นกี่สีวันนี้ครับ
กรรมการ
บอกตรงๆว่าแบ่งเป็นสามขั้วครับ
ขั้วที่หนึ่ง
ขั้วที่หนึ่งพปชรครับ
พปชรขั้วที่สอง
ขั้วที่สอง
ตัวที่สองเพื่อไทยครับ
เพื่อไทยขั้วที่สาม
เพื่อไทยขั้วที่สาม
ประชาธิปัตย์ครับ
ประชาธิปัตย์ไม่มีก้าวไกลเลยฮะ
อืม
ไม่มีครับบอกตรงๆเลย
ไม่มีก้าวไกลอืม
หมายถึงว่าแฟลตดินแดงเขาไม่เอาก้าวไกลว่าว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
ครับ
เขาจะเอาแค่สามพรรคนี้
ครับ
ขั้วไหนใหญ่สุดฮะสาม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 ขั้วเนี่ย
มันก็มาไล่ๆกันนะครับแต่ใหญ่สุดที่ที่มาก็รู้สึกจะเป็น ไม่อยากเอ่ยชื่อครับเป็นพลังประชารัฐ
เป็น
อ๋อพลัง
ตำแหน่งเขาไม่
พลังประชารัฐ
ประชารัฐ
ได้น้อยนะครับตำแหน่งเขาเป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากทมนะครับ
อืม อืม
ที่ปรึกษาผู้ว่ากทม
ครับ
เข้ามาเคลื่อนไหวในแฟลตดินแดง
มาทุกแทบจะทุกอาทิตย์ละสองครั้งเลยครับ
อ๋อเฮียตายใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่เฮียตายแล้วใครอ่ะ
เขตดินแดง
อ่า
อืม
เอ่ยชื่อได้ไหมครับ
ได้
คุณไก่อรพินเพชรทัศน์ครับ
คุณไก่อรพิน
เป็นผู้สมัครอดีตผู้สมัครสสเขตดินแดงห้วยขวาง
อ๋ออดีตผู้สมัคร
คุณไก่ อรพินนามสกุลอะไรนะฮะ
เมื่อก่อนอยู่พรรคเพื่อไทยไงครับ
เฮ้ยเมื่อก่อนอยู่เพื่อไทยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้อง
วันนี้สวิงไปอยู่พลังประชารัฐใช่ไหมฮะ
ครับผม
ขณะนี้มีตำแหน่งเป็นทางการก็คือที่ปรึกษาผู้ว่ากทมที่
ใช่ครับ
แล้วก็ไปเคลื่อนไหวที่นั่นด้วยความที่เป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากทมดังนั้นจึงมีพลานุภาพในการดลบันดาลอะไรหลายๆอย่างให้กับชุมชนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำให้กลายเป็นขั้วที่ใหญ่มากสำหรับแฟลตดินแดงตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพรรคเพื่อไทยเขาแก้เกมไงเนี่ย
เขาแก้เกมโดยการแบบ ฉีดยาฆ่ายุงฆ่าเชื้ออะไรบ้างแล้วก็ติดไวนิลเต็มแฟลตทุกแฟลตที่เขามาทำกิจกรรม
ก็ทำได้แค่นั้น
เออตามภารกิจที่ทำได้
ก็ทำได้แค่นั้น
แต่
โอเค
ได้ยินได้ข่าวว่ารู้สึกว่า ให้ข่าวมาสองวันหลังที่ผ่านมาตั้งวันเสาร์เนี่ยให้ข่าวมาผิด ผิดหมดเลย เขาบอกว่าเขาเป็นคนมาดำเนินการเองอะไรเอง
ห้า ห้า
ผมบอกตรงผมไม่เห็นหัว
ไม่เห็นหัวใคร
ทั้งพรรคทั้งสองพรรคสามพรรคนี่แหละครับ
ไอ
อ๋อที่อ้างตัวว่าเข้ามาดูแลใช่ไหมคะในพื้นที่แต่ว่าก็ไม่ได้มาไม่ได้เห็นตัวตนจริงๆอ่ะตามนั้น
โอเคโอเคเอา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  เอาเอาตกลงตกลงก้าวไกลนี่ไม่มี power ไม่มีอิทธิพลอยู่ในกลุ่มตรงนั้นเลยนะไม่มีเลยนะ
ใช่ครับ ความเดือดร้อนของชาวชุมชนคือหนึ่งแก๊สน้ำตาสวนยาง ครับ
ตกลงเออดิศรเนี่ยเขาจะย้ายขั้วไปอยู่กับใครหรือเปล่าเนี่ยมาทำพื้นที่แทบตาย
อันนี้ผมไม่ทราบมันเป็นเรื่องการเมืองจริงๆผมไม่นั่นอยู่แล้ว
โอเค
พรรคการเมืองมีแต่มาหาชุมชนครับ
โอเค โอเค
ทางชุมชนไม่เคยไปหาพรรคการเมือง
โอเค โอเคคำถามสุดท้ายเลยคุณประสงค์ฮะตอนนี้ ตำรวจเขาก็ เขาก็รื้อถอนคอนเทนเนอร์ออกไปแล้ว ตำรวจเขาก็ถอยแนวรับจิโกไปที่ไม่ใช่สิ ถอยแนวรับบรรดา hardcore เนี่ยไปถึงแถวแถว วิภาวดีละลึกเข้าไปละ ชาวแฟลตสงบสุขขึ้นไหมวันสองวันนี้
ไม่ต้องสองวันนี้หรอกครับแค่เมื่อคืนนะครับ เหมือน เหมือนกันครับ
เมื่อคืนเหมือนเดิม
เพราะว่าใต้อาคารแฟลตชุมชนเนี่ยมันมีที่โล่งมันมีที่จอดมอเตอร์ไซค์ใครมาจอดได้ไม่มีรปภดูแลไม่มีใครมาจอดก็จอด ถูกไหมครับ
ฮะ
พวกกลุ่มผู้ชุมนุมจะอาศัยมาจอดจอดเสร็จแล้วก็เดินไปชุมนุมพอมีปัญหาแก๊สน้ำตามีแล้วก็วิ่งเข้ามาใต้ถุนใต้ถุนอาคารแฟลต
ฮะ ฮะ ฮะ
ยังเหมือนเดิมยังวิ่งมาเหมือนเดิมอืม
แล้วทีนี้ ก่อนก่อนที่จะมีกระสุนยางหรือว่าแก๊สน้ำตามาเนี่ยจะมีแสงเลเซอร์สีเขียวนำก่อนครับ
อ๋อโอเคโอเค
หลังจากนั้นก็มีกระสุนยางแก๊สน้ำตาตามมาใต้อาคารแฟลต
โอเคโอเค เอ๊ะผบตรเขาสั่งแล้วนี่ให้ปรับยุทธวิธีห้ามเอ่อเอ่อไล่ล่าติดตามเข้าไปในตอกซอกซอยเข้าไปในดงชุมชนเนี่ยฮะ
ใช่ครับท่านท่านดนัยต้องทราบนะครับเมื่อก่อนเนี้ย ที่มีการชุมนุมที่ว่าคัดค้านการเลือกตั้งที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น
ฮะ
ใช่ไหมครับ
ฮะฮะฮะ
นั่นน่ะ ตำรวจเมื่อก่อนนั้นน่ะสักวันสองวันตำรวจไล่ล่าไงครับ
ฮะ อืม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 
ทีนี้ประชาชนเอาคืนด้วยการไปยึดไปรื้อทุบอะไรทิ้ง
อืมอืม
ไปเอาของตำรวจอะไรมาเต็มไปหมด
ครับครับครับ
เสื้อ หน้ากากกันหน้ากากกันแก๊สพิษอะไรเงี้ย
โอเค โอเค
หลังจากนั้นก็เงียบสงบมาจนท่านประยุทธ์มาเป็นนายกรัฐมนตรี
โอเค โอเค
สามปีแรกโอเคครับชาวชุมชนดินแดงปลื้มครับ
ครับ
หลังสี่ปีหลังมานี่ ท่านทำตัวลอยตัวอยู่เหนือปัญหาตลอด
โอเคโอเคโอเค อ่ะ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 
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปยื่นเรื่องแล้วกันนะคะโอเคนะคะ
เอาละครับประมาณนี้ก็แล้วกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะคุณประสงค์หอมสนั่นค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณดนัยคุณนะครับขอบคุณมากครับ
โอเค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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ หนึ่งในกรรมการชุมชนดินแดงนะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะคุณประสงค์หอมสนั่นค่ะ